เป็นไงบ้างรุน เล่นในช่วงค่ำ แล้วก็คือจับ เกือบจะแบ่งแต้มแล้วรู้สึกอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้ครับอัลฮัมดุลิลละห์ตามเป้าถึงถึงเกมจะอึดอัดครับก็ต้องชื่นชมน้องๆวันนี้ครับมาเกมรับเกมรับได้ดีมากแล้วก็ ของเราก็ทำได้ดีพยายามอดทนในเรื่องเกมลุกครับแล้วก็ นำมาสู่ประตูเสียว่าแล้วก็ตามเป้าครับก็ไม่เป็นไรเรายังอยู่ในเส้นทางก็ กลับไปแก้ไขทำงานหนักให้มากกว่าเดิมครับขอบคุณน้องๆทุกคนวันนี้โอ้ทุกคนมีสมาธิแล้วก็กระหายจะชนะครับเชื่อว่า เราจะ เดินต่อด้วย ทีมเวิร์กที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ช่วงถือศีลอดเนี่ยมีผลไหมครับกับการแข่งขันในช่วงเวลาแบบนี้
มีผลครับมีผลเราเราจะเห็นหลายคนมีอาการมีอาการชัดเจนแต่เราเราคุยกันแล้วว่า อย่าให้รอมฎอนมาเป็นอุปสรรคกับเรา ครับเราต้องรอมฎอนไม่เป็นอุปสรรคกับเราและทุกคนทุกคนบอกว่าใจแข็งแกร่งมากช่วยกันช่วยกันจนจนนาทีสุดท้ายแม้กระทั่งการซ้อมแม้กระทั่งการซ้อมทุกคนเต็มที่ครับแล้วก็ผู้บริหาร support เราเต็มที่ครับแฟนบอล support เราโอ้โหยอดเยี่ยมมากกว่านี้ครับ
ฝากแล้วแฟนบอลหน่อยวันนี้ถือว่ามาชมเยอะมากในช่วงเดือน
ก็ทำมิล่าขอบคุณแฟนบอลที่ที่ที่มากันเต็มก็ตอนแรกเราเราก็ไม่คิดว่ามันมันมีละหมาดตะเราะห์ให้ด้วยครับแต่แฟนบอลมา support เราทำให้เราวันนี้มีพลังมากขึ้นครับแล้วก็อยากให้แฟนบอลมา support เราทุกๆเกมแบบนี้ครับมากมากขึ้นเชื่อว่า เราเรา มีพลังมีพลังแล้วก็เดินตามเป้าหมายได้ครับครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ